บัญชีคนมาเอากลางถนนตะขาวอะ
ลากมือกูไปน้อยกว่ามันได้ไรสักที ไปถึงมันถอดเสื้อ ถอดเสื้อใน ถอดกางเกง ถอดกางเกงใน กูด่าแม่คำเลยกูมาเถอะ อ๋อ ไอ้มึงเอามา เอาไปไหน เสื้อคนหญิงตัวเท่าอิฐกูใส่ได้ คนเราให้ได้ คนให้มันพอแลได้เลย ให้เพื่อน เพื่อนเอาไปใช้ไม่ได้ เราไปไหน
ถึงมึงมาจ้ะ
เออ
อย่า แล้วมึงไง ไอ้ตายแล้วมึง กูว่ากินแล้วแต่
ใช่
แล้วมึงอะรู้ได้บ้างไหมโอ้
นี่รู้ได้เปล่า
แล้วคนหญิงถอดเสื้อถอดปะ ตอง
ดอนแม่เอ้ย แม่แกตายหัวขาวพลีแต่ยังดอน มึงแหลงเกี่ยวแหละเรื่องกูหัวขาวนี่ปกติ กูแต่หัวขาวนี่ไม่ใช่หัวขาวเพราะแก่นะ กูบอกรู้นะ ใช่อะ ต่อใจกูได้ ต่อใจ เออ ใจนานแต่มา ผึ้งใจ ไอ้ร้อยใจก็ว่าต่อใจล่ะ ไอ้ใจบ่ได้อะ ผึ้งใจ บ้าเลยต้อง มึงอะจำได้ไหมว่าร้อยใจ
นี่พรือจำไม่ได้เลย กูบอกว่าต่อใจล่ะ
ไอ้ใจบ่ได้อะ ผึ้งใจ อ๋อ มึงควรพ้นแล้วแกมากรุงเทพฯ ทิ้งบ้าพ้น บ้าแต่รวยร้อยกันแน่ ผึ้งกับต่อจำเหมือนกันที ไอ้ร้อยแต่จำไม่ได้กันนะ ก็ตามไอ้ร้อยแต่ใจมึงหัวขาววัน
ว่าต่อใจล่ะ
แต่ใจบ่ได้อะ ผึ้งใจ แหลงแต่แกกูไม่แหลงแล้ว คนบ้ากรัน เปรต
ไปว่าน้องมีความสวย มานานยังน้อง
น้องมาตั้งแต่ตอนเย็น เอาเสื่อมาปูตั้งไว้ ไปเยี่ยวแป๊บเดียวกลับมาถึงไม่รู้ใครนั่งเลยแล้ว
อ้าว นี่
ค่ะ
มารถอะไร
มารถเบนซ์ค่ะ
โอ้ ไม่ใช่คนจน หวัดดีครับเจ๊ วันนี้เจ๊คอนถม ไหนรถเบนซ์จอดไหนครับเจ๊
มึงมองคนมองให้มันทั่วได้ไหม รถเบนซ์ผีอะไร มึงดูดิ โคลน ขี้โคลนฉูด ขี้โคลนทั้งหลัง มึงดูดิ รถเบนซ์อะไรโคลนถึงหลังอะ ไม่ รถมอเตอร์ไซค์ของไอ้เบนซ์เด็กข้างบ้านฉันยืมมา
อ้าว ยืมเขา
ค่ะ
แล้วใครขับให้อะน้อง
ขับเอง เพราะว่าที่บ้านไม่มีใคร
ขับเอง
ค่ะ ขับเอง ขับมาได้ครึ่งทาง